1 2 3เพื่อนซี้พาชิว
เพื่อซีพาชิวเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
ตอนนี้เรามาขับรถลุยป่าอีกแล้วครับเพื่อนๆวันหยุดไม่ได้ครับหาเรื่องเที่ยวครับเพื่อนๆวันหยุดหาเรื่องชิลครับไม่รู้จะชิลหรือเปล่ารอบนี้ขี่รถเข้าป่ากันครับเพื่อนๆขับรถ
พากูมาอีกแล้วเข้าป่าแล้ว
ATV ลุยป่าครับเพื่อนๆโอ้โหสนุกมากครับตอนนี้เราอยู่ที่
เข้ม
ตำนานโป่งพัทยานะครับเพื่อนๆโอ้โหผมบอกเลยว่าที่นี่กิจกรรมเยอะมากเลยครับมีรถ ATV ให้ขับมีช้างให้ขึ้นมีม้าให้ขึ้นมีม้าให้ดูด้วยมีม้าให้ขึ้น
ไม่หยุด
ไม่ได้ดูนะครับมีม้าให้ขึ้นมีโหนทาซานมีโดดบันจี้จัมป์มีแองกิ้งเบิร์ดผมบอกเลยว่ามาตรงเนี้ย ที่เล่นเยอะมากแต่ตอนเนี้ยผมจะเก็บบรรยากาศการขับรถ ATV ลุยป่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เป็นยังไงครับตอนนี้ให้ ไอ้แจ็คเพื่อนผมขับก็มึงเคยขับมาก่อนไหม
ไม่เคย
มันไม่เคยขับมาก่อนครับเพื่อนๆต้องมาดูครับว่ามันจะพาผมรอดตลอดทางหรือเปล่า
ไม่เคยเว้ยครั้งแรกเว้ย
โอเคเพื่อนๆไปดูเส้นทางดีกว่าครับผมว่าโอ้โหมันเข้าไปในป่าตอนนี้ผมว่าไม่น่าสนใจครับผมไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็ ขี่เข้ามาใน โซนป่าแล้วนะโอ้โหโอ้โห สนุกเขาแหละสนุกไอ้คนขับนี่แหละครับ
คนแรกมันนำโด่ง
อ๋อนี่มันเป็นไร่สับปะรดครับผม แต่เราก็ขี่เลาะป่าไปนะขี่เลาะป่าไป อันนี้ผมมันมี2ช้อยให้เลือกนะสลับ หนึ่งรอบเฉยๆหนึ่งรอบแค่รอบสวนดอกไม้นะครับแต่ผมตอนนี้ผมเลือกช้อยที่2คือ ผมเอา30นาทีเขาบอกว่า30นาทีนี่ก็จะขี่เข้ามาในป่าลึกหน่อยครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเส้นทางก็ ธรรมชาติครับน่าขับน่าขับ ได้
จอดรอเรานะครับ
ว้าว สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปผมนะครับใครอยากมาเล่นเหมือนผมนะครับก็มาได้เลยครับ
จัดไป
ตำนานโป่งพัทยานะครับผมเสาร์อาทิตย์
จัดไปครับผม
นะครับใครหาเรื่องเที่ยวใครหาเรื่องมาทำกิจกรรมนะครับมาที่นี่ได้เลยนะผมแนะนำเลยเหมือนพวกผมอย่างเงี้ยวันหยุดไม่ได้ครับต้องหาเรื่องเที่ยวกัน โอ้
โอ้30 นาทีเลย จุใจ
จุใจนะครับขี่ไปเลย โอ้โห
โอ้โหเลยครับ
เจอช้างด้วยเพื่อน วายวาย โอ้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  ใจเย็น ตัดใจเลยเพื่อนกู
เคยเห็นเลยนี่มัน ขาบ้อมเหรอ
แจ็คตีนผี
ขาบ้อมเหรอเว้ย เคยขับไหมครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนผม ขับครั้งแรกจัดหนักจัดเต็มเลยอ่ะ โอ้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 
นี่แสงโค้งแสงโค้ง เอาหางเข้าโค้ง กอง ลื่นๆเลย
ลูกยางมันหมด
ยิ่งในคันนู้นว่าไม่ยิ่งหมดแรง
นี่ครับมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเพื่อนๆถ้าใครมานะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปผมว่าเหมาะเลยเห็นไหมข้างหน้าไหมครับ มีที่ถ่ายรูปด้วย มีก๊อตจิด้วย
ตกสบาย ตกอยู่ท้องกูนี่ย่อยอาหารเต็มที่แล้ว เนี่ยนี่ตรงนี้ถ่ายรูปไง มันก็มีจอมเมฆกันหรอ มึงดูนี่มึงดูนี่ดูก่อน เลย
กูเอากระดาษเช็ดชู่ไป
ปาดแทงแทงไหมแทงไหม
โอ้
แทงเขา เฮ้ยถอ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 ย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวถอยหลังก่อน สวยงาม
สวยงามสวยงาม
สุดยอดครับผม
สุดยอดครับผม มีความโยกไป ตก
โอ้โหเกือบตกหลุมครับเพื่อนๆ ไปกันต่อครับ
โอ้โห
เลยหนทางยังอีกยาวไกลครับ โอ้โห
เฮ้ย
นี่มึงเดือดฟาดปะเนี่ยนี่มึงเดือดฟาดปะเนี่ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยดึบดึบ
โห
เฮ้ย เฮ้ยดึบดึบ
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ครับมีที่ถ่ายรูปด้วย
ไอ้นี่ไงเสือ
โอ้โหมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่เลย คิดว่ามึงขับฟาส8อยู่ได้ไง
มีกระจกหลังดูกลัวเลย นี่ เบรกโชว์เอาแค่นี้เหรอ ผมกำลังมันเลย
ยังตั้ง30 นาทีจะหมดเร็วจัง
เออ นี่ดูเบรกก่อนแบบ
โอ้โหโอ้โห มันเขาใหญ่เลยครับเพื่อนๆ นี่คนไม่เคยขับนะครับ ดูขี่ม้าด้วยขี่ม้าด้วย เอามาดูดม้าดูดม้า โอ้โหโอ้โห โอ้แรลลี่เลยครับแรลลี่แรลลี่หน่อยนะ ทางนี่โหแม่งมันดีกว่าทางนี้ เอาเออเออ เออ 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 โอ้โหทางชันทางชัน ค่อยไปค่อยไป เออ
เข้าป่าเข้าป่า ลุงคนเดิมนะคือยืนที่เดิมลุงคนเดิมยืนที่เดิม
โอ้ ไม่มีคำพูดใดเลยเพื่อน แล้วนอกจากกูตะโกนอย่างเดียวเลยโว้โว้โว้ โอ้ยนั่นขับมันเลยคนขับไอ้คนน้ำไม่ขับมันเลยอ่ะเพื่อน
มันขึ้นอยู่กับคนขับคนขับข้างหน้าเลย
โอ้โหตีโค้งตีโค้ง โอ้โห
นัดนัด ต้องไปออกลูกเลย อะไรก็ ไล่ไล่ก็ไล่ไล่ก็ตายหมด ขามันก็มันม้วนเลยนะ
อืม โอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้ โอ้โหแจ็คแจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค โอ้โหมึงเอาใหญ่เลย ไอ้ชิบหาย
ไม่เกรงใจกู แล้วอย่างนี้ไปไอ้นั่นเนาะไปเขาอ่ะ
เออ
ไปน้ำตกอ่ะ
เออเนี่ยต้องเอาเนี้ยไป
มันเลย
โอ้โห รอ ลงค้างเหรอ
นี่ไม่ได้เลย จะเร่งคันเร่งไม่ได้เลย ว้าว very good.
เอ้ โอ้ โอเคครับเพื่อนๆครบรอบแล้วครับ
โอ้
โอ้
อ้าวว่าไงเพื่อน
เป็นไง
ทีมนี้
มันวะ
โคตรมันดูหัวกูดิ เสื้อขาวกลายเป็นเสื้อดำดูหัว
เฮ้ยฝุ่นเยอะหน่อยฝุ่นเยอะหน่อย
ดูกล้องนะฮะ
ลงมาลงมา